สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาวันนี้ได้พระบ้านๆมาเยอะเลยนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่โทรหาหนูนะหรือ add ไลน์จ้ะพี่ 0840659180จ้ะพี่จ๋าองค์แรกจ้ะเป็นกะลาค่ะพี่แกะเป็น หนุมานนะคะพี่แกะเป็นหนุมานหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะคะ ชัดไหมแป๊บนึงนะจ๊ะพี่ขอซูมแป๊บนึงโอเคจ้ะนะคะ แกะเป็นหนุมานหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นะคะด้านหลังก็จะมีรอยจานนะเป็นวงๆนะคะพี่นะคะหรือว่าเขาเรียกยันนะคะพี่นะเห็นชัดไหมอักขระจ้ะพี่เห็นชัดไหมอักขระนะคะพี่นะคะรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อกลวยนะ หนุมานนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะรายการนี้จะพี่700 บาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า มาครูบาวังจ้ะพี่นะคะ อันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะมียันด้วยนะคะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะ ไม่ทราบเนื้อจริงๆจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับครูบาวังรายการนี้นะจ๊ะ ส่วนรายการนี้จ้ะม้าเสพนางจ้ะพี่ม้าเสพนางตัวนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าม้าเสพนางจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อกลวยมั้งคะพี่นะคะวัดโคสิตารามนะได้มาอย่างนี้นะจ๊ะพี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะแม่ค้าไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่เปิดแบ่งปันนะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ เปิดแบ่งปันน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วมั้งคะพี่นะคะเป็นหนุมานจ้ะพี่นะคะเป็นหนุมานพร้อมกล่องมาแบบกล่องอย่างนี้จ้ะพี่นะคะมาเป็นตลับทองนะมาเป็นตลับทองนะพี่ค่ะนะคะเพราะว่าตลับนี้ส่วนมากเขาจะใส่ทองเนาะเนี่ยค่ะ ใส่แหวนใส่ต่างหูประมาณนี้จ้ะพี่นะคะองค์นี้นะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่อาจจะเป็นสมเด็จปกโพนะเป็นสมเด็จปกโพจ้ะพี่จ๋ารายการนี้600 บาทพอจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่นี่นะ นะคะหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าไม่สามารถดึงออกได้นะคะพี่ด้วยความที่ว่าแน่นเนาะแน่นมากจะพี่กลัวจะมีปัญหานู่นนะคะพี่นะคะ แม่ค้ากลัวจะมีปัญหาตอนดึงแล้วจะมีชำรุดนะคะพี่นะคะรายการนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะจ๊ะ ส่วนรายการนี้จะพี่เบี้ยแก้จะพี่หลวงพ่อนุ่มวัดนางในจะพี่นะคะ มีรอยจานนะจ๊ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เห็นไหมรอยจานเนี่ย700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่เม็ดแตงมันจะทำไม่ผิดนะเม็ดแตงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ องค์นี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเม็ดแตงพ่อทวดจ้ะ ภาพจ้ะพี่หลวงพ่อกลวยนะภาพถ่ายหลวงพ่อกลวย ด้านหลังตะกรุด3 ดอก600 บาทจ้ะด้านหลังจะมีตะกรุด3 ดอกด้านหน้าเป็นภาพหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่สมเด็จนอนจ้ะนะคะไม่ใช่สมเด็จนอนเป็นพระนอนจ้ะพี่ด้านหลังมีตาปั๊มนะคะพี่นะคะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะพี่เพราะว่าเป็นพระหมอมันนะคะพี่เป็นพระหมอมันนะคะพี่น่าจะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่รายการนี้500 บาทจ้า ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่ยันยุ่งนี่ก็ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับปิดตายันยุ่งองค์นี้นะตามภาพนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้าส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ พี่ดูขอบจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นเหมือนอะไรเนี่ย ด้านหลังก็ตามสภาพนะคะพี่เพราะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันจ้ะพี่จ๋าภาพบางสิ่งบางอย่างอ่ะบางทีหนูก็อธิบายไม่ถูกจ้ะพี่นะคะบางทีก็จินตนาการตามภาพนะคะพี่เพื่อให้คุณลูกค้าเข้าใจง่ายขึ้นหรือว่าเข้าใจยากขึ้นอันนี้ก็แม่ค้าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าเกิดว่าเข้าใจยากขึ้นก็ต้องกราบขออภัยนะคะพี่ขานะคะเพราะว่าแม่ค้าก็ทำเต็มที่สุดความสามารถของแม่ค้าคนคนหนึ่งนะคะพี่จ๋านะคะอย่าถือสาแม่ค้านะอันจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้าพี่จ๋าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่900 บาทนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ไอ้ใต้ขอโทษจ้าใต้ฐานมีเหรียญนะมีเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาขนาดนี้ขนาดตั้งหน้ารถนะคะพี่นะคะสวยงามมากค่ะพี่คนไหนที่ศรัทธานะคะพี่ศรัทธาในตัวท่านนะคะพี่นะคะพี่สามารถวางหน้ารถได้นะคะพี่ขานะคะจะได้เดินทางปลอดภัยนะหรือว่าวางบนโต๊ะที่ทำงานก็ได้ค่ะพี่ขานะคะแล้วแต่ความ ปรารถนาดีของคุณลูกค้านะจ๊ะพี่นะคะ ไว้ตรงไหนก็ได้จ้ะพี่ค่ะถ้าเราศรัทธาจิตใจศรัทธาจ้ะพี่นะคะ รายการนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยขนาดเล็กค่ะพี่ตั้งหน้ารถจ้ะพี่จ๋า900 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเขาเรียกว่าเป็นพระชัยนะพระง่างจ้ะพี่จ๋าตาแดงนะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะอันนี้คือสภาพใต้ฐานนะใต้ฐานนี่หนูไม่ทราบว่าเป็นดินอะไรนะคะพี่นะคะตามสภาพจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระงั่งพระอั้งตาแดงนะ700 บาทจ้ะพี่โอเคนะคะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นขุนแผนนะขุนแผนอันนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะน่าจะเป็นเนื้อดินมั้งคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยค่ะพี่ สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่รายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้า โอเคนะคะพี่จ๋า ตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่นะคะวัดตโนดหลวงนะนะคะ พร้อมตะกรุดคุ้มข้าง2อันนะคะพี่มาเป็นชุดเดียวกันนะ มาเป็นชุดเดียวกันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามภาพไปนะคะพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จะมีขั้นตุ้มอยู่2อันนะหัวท้ายนะอันนี้ตรงท้ายนะ ตรงท้ายจะมีเชือกยาวจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่น่าจะเป็นตรงกลางจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมมั้งถ้าจำไม่ผิดหลวงพ่อเดิมจะมีรอยจานจ้ะพี่เห็นรอยจานไหมนะคะ จะเป็นรอยจานนะคะพี่นะคะตามภาพนะ700 บาทนะจะเป็นขั้นตุ้มอีก2ลูกก็จะเป็นตะกรุดดอกเล็กของหลวงพ่อเดิมอีก2อันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะรายการนี้ค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นลายผีเสื้อหรือเปล่าปีกผีเสื้อไหมใช่เขาเรียกว่าปีกผีเสื้อไหมจ้ะพี่จ๋าถ้าหนูพูดผิดยังไงหนูต้องกราบขออภัยนะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะสำหรับมีดเล่มนี้นะ 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการจะพี่เป็นถุงผ้านะคะพี่ เป็นของหลวงพ่อทาบนะวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะ700 บาทจ้ะพี่นะคะด้านในนะเขาจะมีพระอยู่3รายการนะด้านในจะมีพระอยู่3รายการนะนะคะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่นะคะ อันนี้คือรายการที่1คือเหรียญจ้ะพี่นะคะเหรียญนะ ส่วนรายการที่2จะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่นะคะ รายการที่3ก็จะเป็นพระอย่างนี้จ้ะพี่นะคะอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าสมเด็จหรือว่าอะไรนะนะคะ ตามสภาพจะมีเศษผ้าให้มา1อันจ้ะพี่นะคะจะมีเชือกให้มา1อันนะคะพี่ชุดนี้จ้ะพี่นะคะชุดนี้นะ ในถุงซิปเนี่ยมามีอยู่3รายการนะเป็นของหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ คุณลูกค้าปิดไปนะแม่ค้าก็จะใส่ถุงซิปอย่างนี้ไปให้เลยนะจ๊ะพี่นะคะ มีถุงซิปนะแล้วจะมีถุงผ้านะจ๊ะพี่เป็นของหลวงพ่อทาบโดยตรงเลยนะหนูได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ได้มาอย่างที่เปิดคุณลูกค้าเปิดให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันเลยจ้ะพี่นะคะ จ้ะพี่ใส่อย่างนี้ไปเลยจ้ะพี่นะคะ ใส่อย่างนี้ไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะพี่นะคะ นะจ๊ะพี่วัดบ้านไข่นะคะเนี่ยค่ะหลวงพ่อทาบจ้ะพี่นะคะ วัดกระบอกขึ้นพึ่งแล้วจะมีรอยยันนะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่โอเคนะคะพี่ดูองค์เล็กกันต่อดีกว่าจ้ะพี่ อันนี้จ้ะพี่เป็นผึ้งนะเป็นผึ้งหนูเองเรียกว่าผึ้งแต่ไม่รู้ว่าอาจารย์ไหนปลุกเสกจ้ะพี่นะคะ ด้านบนก็ตามภาพนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ซุ้มกอจ้ะพี่เริ่มกรอบเก่านะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ขุนแผนปุทิมจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่อาจจะมีตำหนิสีถลอกบ้างค่ะพี่นะคะเพราะว่าเหมามานะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพระมเหสวนจ้ะพี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ500 บาทนะ EP นี้เปิดแบ่งปันนะจ๊ะพี่ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่ๆคนไหนลูกค้าคนไหนท่านไหนนะคะพี่หาของฝันเป็นของขวัญปีใหม่นะพี่โทรหาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร0840659180จ้ะ นี่จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระมเหสวนนะเป็นพระมเหสวนจ้ะพี่500 บาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ สภาพสวยๆเก่าๆจ้ะพี่นะคะ 500 บาทจ้ะสมเด็จจ้ะพี่จ๋าได้มา2องค์นะนี่คือองค์ที่1จ้ะพี่ อันนี้คือองค์ที่1นะคะพี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะ หนูไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรค่ะพี่ขารู้แต่ว่าเป็นสมเด็จนะองค์ละ500 บาทจ้ะพี่องค์ที่1จ้ะส่วนองค์นี้องค์ที่2จ้ะพี่จะปิดองค์ที่1หรือองค์ที่2พี่สามารถแจ้งหนูได้เลยนะคะพี่หรือว่าช่วยอุดหนุนแม่ค้าจะพี่2องค์ได้นะนี่คือองค์ที่2นะจ๊ะพี่นะคะไม่ทราบพิมพ์เหมือนกันนะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อทวดจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบพิมพ์จ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่องค์นี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ได้จะเป็นพระชัยวัดหรือเปล่านะคะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นยันนะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าพระนปกปุทิมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่แดดนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ชัดไหมนะคะเป็นเหรียญพระนปกปุทิมนะคะพี่500 บาทจ้ะชินราชจ้ะพี่ชินราชค่ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้าอุปคุปถือบัวจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นอุปคุปถือบัวนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ตามภาพเลยนะราคานี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงปู่ทิมจ้ะขอโทษค่ะปู่เอี่ยมจ้ะพี่ปู่เอี่ยมนะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อปู่เอี่ยมนะวัดสะพานสูงนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหนนะคะพี่เป็นรูปหล่อเก่านะ รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะองค์นี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าพิมพ์ขี้ตาหรือว่าพิมพ์นิยมนะไม่ทราบจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณจ้ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้ามั้งคะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่500 บาทจ้ะหลวงพ่อปานขี่นกจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋า นะคะพี่องค์นี้นะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อปานขี่นกจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ยไม่ทราบที่จะเป็นพระชัยวัฒน์มั้งคะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะไม่ทราบหลวงพ่อนะองค์นี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ มาในกรอบพลาสติกนะคะพี่นะคะมองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าสะท้อนและแบบ กรอบพลาสติกก็ไม่ได้ใสมากนะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าชัยวัดหรือเปล่านะคะอันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ จับขอบอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ลงรักทองด้านหน้านะนิดนึงจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ ปลายทาง50 บาทนะจ๊ะเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการนี้500 บาทจ้ะ ปู่ทิมจ้ะพี่กระไหลทองจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญปู่ทิมนะคะพี่เป็นกระไหลทองนะรายการนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปู่เอี่ยมจ้ะพี่ปู่เอี่ยม500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นปู่เอี่ยมนะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อขันจ้ะพี่วัดนกกระจาบจ้ะนะคะ ตามสภาพนะคะพี่สวยงามจ้ะพี่นะคะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่นะคะ600 บาทนะจ๊ะพี่มีรอยจานนะ มีรอยจานลงรักทองนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่600 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อม นะคะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่นะคะใช่ไหมเจ้าสัวปู่บุญไหมถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้า เหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นหนุมานนะคะพี่2521นั่นนะคะ เป็นหนุมานถือธงนะจ๊ะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่นะคะใช่ไหมพระพรหมเป็นพระพรหมนะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะแต่รู้เป็นพระพรหมนะคะปูดูหรือเปล่าไม่มั่นใจจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะพี่ EP นี้หนูมีแค่นี้นะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะพี่หรือว่าแอดไลน์จะพี่จ๋า0840659180รบกวนคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักทั้งหลายนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้มีแค่นี้ค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ